สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบักม่อนหูกาง Channel ครับ ผมจะตั้งคลิปนี้ชื่อว่ากล้าท้าลอง จะเกี่ยวกับการทำอะไรที่มันท้าทายครับ ซึ่งผมได้คิดคลิปนี้ด้วยวิธีการที่ผมเอาผงไมโลกับผงโอวัลตินมาชงแล้วก็ดื่ม ลองดู ผมท้าครับ และอย่าลืมบอกต่อกด Subscribe ยังไม่จบแค่นี้ดีกว่า อย่าสงสัยนะครับ นี่ห้องใหม่ผม บ้านหลังเดิม แค่เปลี่ยนห้อง ถ้าอยากได้ ID ไลน์ผมกันมากใช่ไหม ผมบอกไปแล้วไง บอกอีกครั้งก็ได้ครับ BACALONA แล้วก็ F แล้วก็ C แล้วก็ Q แล้วก็ T E H M A G M A G ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมท้าให้ทุกคนทำแบบที่ผมพูด คือเอาผงไมโลกับผงโอวัลตินมาชงผสมกันด้วยนะครับ แล้วก็เอาน้ำร้อนเท คนให้ละเอียดนะครับ เพราะเวลาที่เราล้างแก้วไปอะทุกคนอาจจะเห็นอาจจะมองว่า เอ๊ะ อะไรมันติด ใช้ผงโอวัลตินหรือผงไมโลที่เรากินไปหรือเปล่า ให้คนให้ละเอียดนะครับ ไม่งั้นจะเสียแรงคุณพ่อคุณแม่ครับ พอรับประทานเสร็จ ให้ส่งมาทางไลน์ผมนะครับ ให้ส่งมาทางไลน์ส่งคลิปมาทางไลน์แล้วก็บอกด้วยนะว่าดูคลิปผมหรือเปล่ากด subscribe ไม่กดไลค์ไหมไม่กดไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่าอะไรแต่ผมอยากให้กดถ้าจะมาบ้านผมเหรอครับ ก็มาครับ ซอยเพชรเกษม 41 ตรงเข้าไปในหมู่บ้าน จะมี3แยก ให้เลี้ยวเข้าไปในแยกที่2แล้วจะเจออีก2แยก ให้เลี้ยวแยกแรก บ้านฝั่งตรงข้ามของผมคือ คือเอาง่ายๆอ่ะบ้าน จะมีรถฟอร์จูเนอร์ขาวๆอยู่ครับ รถฟอร์จูเนอร์ขาวๆอยู่ข้างๆบ้านครับใกล้ๆสวน ข้างบ้านผมก็จะลอกเป็นสีลอกครับ สีชมพูชมพูออกครับ ให้มากดกิ่งเรียกได้เลยนะครับ ผมไม่ว่าอะไร อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับด้านล่างใต้คลิปนี้ครับ บ๊ายบาย